ผมมีโอกาสขึ้นไปบนดอย ผมไปเห็นคนพ่นยาฮะ ก็งงถ่ายรูปเขาไว้เหมือนกัน งงว่าแค่พ่นยาฆ่าแมลงทำไมต้องใส่ชุดถึงขั้นเป็นมัมมี่เลยนะ ก็ไปเจอแหล่ง ทำเกษตรแหล่งหนึ่งเขาเรียกบ้านหลงปงนะครับหลงปงเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นทางอำเภอฮอดไปแม่แจ่มในฤดูร้อนลมโชยมาก็เย็นนะ ถ้าไปเทียบกับเขาค้อเนี่ยผมว่าสู้เขาค้อได้สบายเลย แต่เราไม่สามารถลงไปเดินเล่นได้เลยเพราะว่าไอของ การพ่นยาเนี่ยรุนแรงมากนะรู้สึกเคืองตาเลยนะ ผิวเนี่ยก็จะคันๆแล้วเฮ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแปลงนี้นะถ้าคุณไม่มีเคมีนะคุณทำเป็นเกษตรแล้วเป็นช่องเชิงท่องเที่ยวด้วยนะผมว่าที่เนี่ยน่าสนใจมากก็คุยกับเขานะเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้และชาวบ้านก็ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้ถ้าถามปลูกกระหล่ำทำไงถึงรวยเขาบอกว่าถ้าปลูกกระหล่ำขาย10 บาทรวยเลย แต่ถ้า3 บาทเมื่อไหร่ขาดทุนเลย ถ้าถามเมื่อไหร่ได้10 บาทเขาบอกปี2 ปีอาจจะมีสักครั้งหนึ่ง เขาทำตามสิ่งที่เขาเห็นและเขาไม่มีโอกาสเลยที่จะต่อรองอะไรได้ มีอยู่คนหนึ่งที่เราให้ความสนใจแล้วก็ไปพบกับเขาแล้วก็ได้ส่งเสริมเขาเนี่ยเขาเรียนจบมหาลัยเกษตรที่นี่นะฮะเขาบอกตั้งแต่เกิดมาเขาก็เห็นพ่อเขาทำอย่างเงี้ย ปีก่อนในช่วงฤดูกาลเนี่ยมันเจอช่วงแล้งนะฮะเขาบอกว่าปีนี้ผักเขาเฉาตายหมดเลยเพราะอะไรเขาบอกไม่มีน้ำเขาบอกทำไมไม่เจาะบาดาลเขาบอกเจาะได้แต่ไม่มีตังค์ เขาก็บอกขอยืมได้ไหม <laughs> ผมก็มาถามลูกๆว่าเฮ้ย เนี่ยเขาเดือดร้อนให้เจาะบาดาลบ่อ200,000 กว่าบาทเนี่ยจะช่วยเขาไหมเด็กก็บอกไม่เป็นไรนี่ป้าก็ให้เขายืมไปนี่เขาบอกเฮ้ยยืมแล้วอาจจะศูนย์นะเขาบอกเฮ้ยความตั้งใจดีของคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่มีโอกาสมันก็เป็นการทำลายโอกาสของเขาเหมือนกันนะฮะเด็กก็บอกไม่เป็นไรนี่เราให้เขาได้ยืมให้เขายืมแล้วค่อยๆให้เขาผ่อนจ่ายคืนมากับการส่งผักกันแล้วกันนะ
คือเราอยากจะทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เราหาตลาดไม่ได้ เราไม่มีตลาดอะไรเงี้ยครับ คือเราบางทีเราทำ มันไม่สวยเอาไปตลาด <laughs> ตลาดเขาไม่ซื้อเงี้ยครับ แต่สุดท้ายผมเปิดมาเจอกับทาง เฮียตัวโอกาจูครับแล้วเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนครับรับซื้ออย่างเงี้ยครับ เริ่มปรับเปลี่ยนมาครับ ก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ <laughs> ปลูกแบบระยะแบบเปิดนะครับเนาะเราควบคุมดินฟ้าอากาศไม่ได้ครับ ก็เหมือนที่เรารู้ก็คือถ้าทำอินทรีย์จริงๆอ่ะมันทำยาก คือบางทีตลาดมันไม่ได้กว้างพอครับเราจะหันมาทางนี้แล้ว คือมันช้าหน่อย แต่ว่ามันจะยั่งยืน พอมันยั่งยืนขึ้นเดี๋ยวเราอะไรก็ดีขึ้นผมว่าครับ
พอเข้ามาทำ อินทรีย์กับเราเนี่ยครั้งแรกที่ขึ้นไปตัดกระหล่ำเนี่ยผมถามว่าคุณมั่นใจได้ไงว่าเมื่อก่อนคุณเป็นคนปลูกกระหล่ำแล้วใช้ยา วันนี้คุณมาบอกผมเนี่ยผมไม่ได้มาเห็นกับตาผมไม่เชื่อคุณเขาบอกงี้ก็ได้ครับเขาก็มีดไปปาดต้นกระหล่ำเลยนะปาดปลีกระหล่ำเนี่ยปาดเลยแล้วเขาควักไส้มาเขาเคี้ยวให้กินเลยกินให้ดูเลยเขาบอกก็ผมมั่นใจไงฮะผมมั่นใจว่าผมไม่ใช้ผมสัญญาไว้แล้วจริงๆผมอยากทำอินทรีย์มานานแล้วแต่อินทรีย์มันไม่ใช่โอกาสที่เขาจะทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการยิ่งกว่าคำพูดที่มาการันตีเราน้องเขาก็เป็นผมว่าเป็นคนดีที่ไม่มีโอกาส และการที่ลูกๆมีธุรกิจมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วมีโอกาสในสังคมและคืนโอกาสนี้ให้กับสังคมเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดที่ดีก็ชื่นชมเขานะฮะเราเดินอยู่บนเส้นทางของอินทรีย์เนี่ยเราก็ส่งเสริมให้เขาปลูกมาขายให้เราเราจะเป็นคนกลางในการเอาผักของคนที่มีจิตศรัทธาในการทำอินทรีย์นำสิ่งนี้ไปมอบให้กับลูกค้าเราหลายเรื่องหลายราวที่ลูกเขาปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราอยู่ในสังคมแล้ว รู้จักการคืนรู้จักการส่งมอบโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรนะฮะผมก็มองว่าการทำธุรกิจแบบนี้มันเป็นเรื่องของความยั่งยืนนะฮะมันยั่งยืนด้วยมิตรภาพด้วยยั่งยืนด้วย สิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะแล้วก็ยั่งยืนด้วยความรู้สึกดีๆด้วยมิตรภาพผมว่ามันเป็นความงดงามของ สังคมปัจจุบันที่เราโหยหาในความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นครับ